การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานด้วยการCPR การเจ็บป่วยฉุกเฉิน หมายถึง การได้รับบาดเจ็บหรือมีอาการเจ็บป่วยกะทันหันที่มีผลต่อชีวิตหรือการทำงาน อวัยวะสำคัญจำเป็นต้องบริการตรวจและรักษาอย่างทันท่วงที เพื่อป้องกันการเสียชีวิตหรืออาการเจ็บป่วย บาดเจ็บรุนแรงขึ้น ลักษณะอาการฉุกเฉินคือ ปวดท้องรุนแรง อุจจาระรุนแรง หมดสติ ช็อก สะลึมสะลือ เจ็บท้องคลอด คลอดฉุกเฉิน ตกเลือด เลือดออกทางช่องคลอด มีสิ่งแปลกปลอมอุดตันทางเดินหายใจ เจ็บหน้าอก หายใจหอบเหนื่อย ชักเกร็ง ชักกระตุก บาดเจ็บจากอุบัติเหตุจราจร อุบัติเหตุอื่นๆ เช่น ตกจากที่สูง ถูกทำร้ายร่างกาย ไฟฟ้าช็อต ไฟไหม้ ได้รับสารพิษ ยาพิษ สัตว์มีพิษกัดต่อย เจ็บป่วยฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ข้อควรรู้ก่อนโทรแจ้งสายด่วน 1. เมื่อพบเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินให้ตั้งสติและโทรแจ้งสายด่วน 1669 2. ให้ข้อมูลว่าเกิดเหตุอะไร มีผู้ป่วยและมีผู้บาดเจ็บในลักษณะใด 3. บอกสถานที่เกิดเหตุ เส้นทาง จุดเกิดเหตุ ให้ชัดเจน 4. บอกเพศ ช่วงอายุ อาการ จำนวนผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ 5. บอกระดับความรู้สึกตัวของผู้ป่วย 6. บอกความเสี่ยงที่อาจเกิดซ้ำ เช่น อยู่กลางถนนหรือรถติดแก๊ส 8. ช่วยเหลือเบื้องต้นตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ 9. รอทีมกู้ภัยมารับผู้ป่วยเพื่อนำส่งโรงพยาบาล อาการฉุกเฉินวิกฤตที่ส่งผลต่อชีวิตและอวัยวะสำคัญ 1. โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจ หมดสติ ไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ เป็นไปได้ว่าจะเป็นอาการที่มีความเกี่ยวข้องกับสมอง ฉะนั้นถ้าพบเห็นผู้ป่วยที่ไม่รับรู้ต่อสิ่งรอบข้าง ไม่ตอบสนองต่อปฏิกิริยาใดๆ อาจจะเกิดจากการได้รับอุบัติเหตุที่ศีรษะ 2. โรคทางปอดและหัวใจ หายใจเร็ว หอบเหนื่อยรุนแรง หายใจติดขัด และมีเสียงดัง ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการต่างกันไป อาจร้ายแรงจนเหมือนรู้สึกจะขาดหายใจ หรือหายใจไม่ออก 3. หลอดเลือดหัวใจ ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็นหรือมีอาการชักร่วม ลักษณะอาการที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจ โดยมีผลมาจากการสะสมของคอเลสเตอรอลและสารต่างๆในหลอดเลือด ส่งผลให้หลอดเลือดทึบและอุดตัน จนปิดกั้นการไหลเวียนของกระแสเลือด ซึ่งรุนแรงถึงขั้นหัวใจวาย 4. การบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง อุบัติเหตุรุนแรง เสียเลือดมาก เลือดออกในช่องท้อง เลือดออกในสมอง 5. ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เจ็บหน้าอกเฉียบพลันและรุนแรงอาจเป็นสาเหตุของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน มีสาเหตุจากการสะสมของไขมันภายในหลอดเลือด เมื่อเวลาผ่านไปการสะสมที่มากขึ้นจะเริ่มส่งผลต่อการไหลเวียนในหลอดเลือดในที่สุด 6. ภาวะที่สมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก พูดไม่ชัดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือมีอาการชักต่อเนื่องไม่หยุด ภาวะที่สมองขาดเลือดไปหล่อเลี้ยง อาการมักจะเริ่มต้นจากมือ แขน ขา หรือเท้า ข้างใดข้างหนึ่ง โดยอาจจะยกแขนไม่ขึ้น กำมือไม่ได้ หยิบจับอะไรไม่ได้ หล่นง่าย จากนั้นถ้าอาการรุนแรงขึ้นก็จะเริ่มลุกลามไปสู่อวัยวะอื่น
สวัสดีค่ะป้าปุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะจะมาสอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ก็คือการ CPR นะคะ ในกรณีที่ผู้ป่วยอะค่ะหมดสติ
ค่ะ
หรือว่ากำลังมีสติอยู่อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้ป่วยอะไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนของการ CPR นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะ เช็คว่าผู้ป่วยยังรู้สึกตัวอยู่หรือเปล่านะคะก็คือจะต้องเรียกผู้ป่วยอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ คุณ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 
ค่ะ กรณีที่ผู้ป่วย ไม่รู้สึกตัวนะคะ เราก็จะต้องทำการ CPR ผู้ป่วยนะคะ โดยการปั๊มหัวใจสลับกับการ เป่าลมเข้าปากนะคะ
ค่ะ
ก็คือการปั๊มหัวใจก็จะมีการ ปั๊มลงไปนะคะ ที่บริเวณหน้าอกตรงนี้นะคะ โดยใช้มือค่ะข้างที่ถนัดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นข้างที่วางลงไปแล้วเราก็ใช้แรงกดลงค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะวัดจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น จากราวนมค่ะ วัดเข้าไปนะคะ ให้อยู่ระหว่างราวนมสองข้างค่ะ
ค่ะ จะอยู่บริเวณราวนมสองข้างเนาะ
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะปั๊มลงไปให้ลึกให้พอที่จะให้สามารถถึงหัวใจได้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ค่ะก็จะปั๊มลงไปก็คือครั้งละ30 ครั้งนะคะ
ค่ะ
ก็จะนับเป็นระยะค่ะ ก็คือ 1 2 3 4 จนถึง 30 นะคะ แล้วก็หยุดแล้วก็เป่าลมช่วยเข้าไปให้เข้าไปข้างในนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปั๊มต่อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะทำอย่างนี้เป็น ให้ครบ 120 ครั้งก็คือ 4 รอบค่ะ
อืม
ค่ะเมื่อเรา CPR นะคะ เราก็จะมาเช็คว่าผู้ป่วยอะค่ะยังมีชีพจรอยู่ไหมเราก็จะมาเช็คว่าที่เราทำ CPR ไปอะค่ะชีพจรของผู้ป่วยกลับมาหรือเปล่านะคะ
อืม
ในกรณีนี้ก็คือถ้าผู้ป่วยชีพจรกลับมาค่ะ เราก็สามารถหยุด CPR ได้เลยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาดูนะ